สวัสสวัสดีประสันสวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดา ลำเพลิน Official นะคะ เป็นบรรยากาศยามเช้าๆที่เพิ่งตื่นเลยล่ะ หิวข้าวนะคะก็ลุกออกมาหาแนวกิน บรรยากาศก็เป็นตาให้นอนบ่ซั้น <coughs> อู้ยเพลียแรงค่ะเมื่อคืน <coughs> อัปคลิปอยู่ อัปฮอดแต่บ่แล้ว หลับก่อน ตื่นขึ้นมาคลิปอัปบ่ทันได้แล้วอยู่ โอ๊ย เดี๋ยวสิขอ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ เดี๋ยวสิอัปลงยามเช้านี้นะคะ แต่ว่าอาจจะช้าแหน่เพราะว่าสัญญาณก็คลื่นบ่ค่อยมีมื้อนี้ อืม ฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆค่ะ ตาสิปิด มาครัวนะคะ มาเอาเข้าครัว มาลุ้นว่าสิเป็นกับข้าวอะไร อืม กับข้าวครัวยังไม่เสร็จเหรอ พี่ กับข้าวครัวเพิ่นบ่ทันแล้วบ่คะ
บ่รู้เลยค่ะ
กับข้าวเพิ่นบ่ทันแล้วบ่แม่ เฮ็ดช่วงเที่ยงบ่คะ อ๋อ โอ้ จ้าจ้าขอบคุณค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ เฮ็ดตอนเที่ยงเพิ่นว่า ได้แต่ข้าวนะคะ แต่ว่าอยู่ อยู่หม้องอีหล่านอนมีแนวกินอยู่ แนวกินซื้อมาตั้งแต่บ้านนะคะ บรรยากาศบรรยากาศ อืม อืม เป็นตานอนบ่ซั้นค่ะ บรรยากาศยามเช้าเช้า ฝนซาเล้งยังอยู่อยู่ คุณครูไก่แฮ่งรอ คันสิใช้ซาเล้งต้องไปท่าเอา เพราะว่าถ้านางว่างนี่สิมีคนคาบนาง ไปแต่คาบนางนี่นางพาไป อันสิให้พานางไปไสนางไปเบิดเพิ่นว่า โอ้ ทำเวรกันเหรอจ๊ะ เออ นี่นะคะ สวัสดีค่ะพี่หมีอยู่ข้างบน ร่มเย็นบ่ บรรยากาศยามเช้าเย็นเย็น อันนี้ทำเวรนะคะ ทำเวร แบ่งเวรกัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ มื้อนี้วันศุกร์ เมื่อวานวันเสาร์พฤหัสเวรปภาดา แต่ปภาดาบ่ได้เฮ็ด เขามาเริ่มเฮ็ดมื้อนี้นะคะ ข้าวเขาครัวมีแต่ข้าว กับข้าวเขายังไม่ทำ กับข้าวเพิ่น แม่เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดตอนเที่ยง ไปด้วย <laughs> ไปแล้วพี่มีกินข้าว กินข้าวแล้วค่ะ
จ้า นี่ไงแบบอยู่
จ้ะ
มันจริงๆเหมือนกันเลย
อันนี้ก็ค่ะ โอ้ยหนูมีกลับอยู่ <laughs> เอากลับนะ
นะ เออว่าเออ มันเต้นมันซื่อๆอยู่อยู่
คะ
มันเป็นเต้นมันซื่อๆ
ซ้อมดูดูเอาเด้อค่ะ
ใช่ไหม
ซ้อมดูดูเลย
เออ
เพราะว่า
เออ
เพราะว่า
ตื่น ตื่นหอดครูตื่นหอดเวที
พี่กับ คนเสื้อขาว รับจังหวะบ่ทันได้ได้เลย
อืม
ย่ำขาก่อน หัดย่ำขาซะก่อนค่ะ
จังว่า
หาหมู่ไปแล้วก็ซ้อมนำกันหลายหลาย
เออ
ให้พี่เพิ่นสอนนำ เพราะว่าหนูซ้อมจนโอ้ย ขนาด อยู่มาปีหนึ่งก็บ่ได้เก่งเลยจ้ะ บ่ทันได้แข็ง
ว่าเรื่อง
จ้ะ
ขาเขาเปลี่ยนเรื่อง
ปกติจ้ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ซ้อม ซ้อมดูดูเอา อีหลี พี่ต้องซ้อมดูดูเอา แล้วก็เก่ง หัดเอาเดี๋ยวก็เก่งค่ะอีหลี แรกแรกลงมาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ แฮ่งบ่ทันเขา เดี๋ยวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวก็ได้ ได้อยู่ดอก <laughs> มาเด้อค่ะกินข้าว หิวข้าวแรงบ่ไหว ยามเช้าบ่กินบ่ได้กับข้าว
ก็ต้องเสียแล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่
หมูหวานนะคะ ตาสิกิน
กันกันกันน้ำมัน
อันนี้เอาฟ้าปิดตลอดเลยเวลาทอดไข่เอาเวลาทอดปลาทอดหยัง น้ำมันมันกระเด็น ไอ้ปลาหมอก็ปิดเลย
เออปิดปิดแล้วมันสิเหนียนไว้แล้วนะ กรอบนำ
หวานกับข้าวเหนียว หมูหวานกับข้าวเหนียว
งานพี่โยกอันคือ
คะ
แม่ละว่าครัวเปิดเที่ยงว่าซั่น แล้วว่า
แม่นจ้ะ
อืม พี่ยกกันเพราะพี่ยกปีเท่าไหร่ละค่ะ
อันนั้นค่ะ
ปีปีได้ค่ะเนี่ย
เพิ่งมาปีสองค่ะ
โอ้ปีสอง
ขนาดอยู่ปีแรกมาปีสองแบบบ่ทันแข็งปานใด
เพราะว่าถ้าเป็นหนูก็จะว่าพี่หยกนะประภากับพี่สุขนี่ล่ะจั่งซี้
ปภาดา
เออประภาดา
จับกลุ่มติวนำกันเอา
อันแต่กี้เขาก็ไปเบิ่งอยู่วัดระฆังคามเลยนี่
อืม
เขาเลยมาถ่ายรูปเลย อันที่จริงคือสุด
ค่ะ
แต่ว่าก็เลยต้องมาสร้างที่อยู่นี่ ถึงเวลาของ
อุ๊ย กินข้าวมา
ฮะ
มากินข้าว
อ๋อ
เอา
ไม่เกิดอะไรกินเลยเหรอ
ฮะ
ไม่คุยกันกินเลยเหรอ
จะกินได้แล้ว <coughs> แม่ กินอยู่บ่
ไม่อยากหรอ
ชื่ออะไรนะ บีด
บีม
บีม เออมาบ้านว่าหัน เออ บีด บีด
โอ้
บีม ก็เขาเรียกบีดแล้วก็บีม แต่เธอไม่หัน
บีมบีมบีม
เขาเรียกทั้งสองนั่นแหละ แต่ไม่หันสัก
เออเอิญซะเอิญอยากก็เอิญโลด
แตง <coughs> เศร้าเศร้า
โอ้โห
มากินข้าวมา
กินอย่างกินแล้วเนี่ย
กับ
ส้มตำเหรอ แจ๋ว
ปลาหง หิวข้าวอ่ะ แล้วทีนี้ก็เป็นยังไง เดี๋ยวขอตัวปิดคลิปก่อนนะคะ พาเพื่อนมันกินข้าวกัน เดี๋ยวจะสัมภาษณ์คนให้เบิ่ง <coughs> คลิปต่อไป พบกันคลิปหน้านะคะ